สวัสดีครับ ช่องส่องพระดังวันนี้ขอแนะนำเหรียญ รุ่นเปิดโลก เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ เหรียญที่สอง เป็น เหรียญรุ่นเปิดโลกที่สวยงามมากนะครับ ท่านสามารถ หาจับจองเป็นเจ้าของได้อันนี้เหรียญสวยมากด้านหลังก็จะตอกโค้ดกรรมการ ตอกเลข แล้วก็เขียนว่า พระครูอนุศาสตร์กิจจาธรเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี ปี 2558 อันนี้ได้ จัดทำ พิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่นะครับ 9 พิธี อันนี้ก็ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกรุ่นหนึ่งและโด่งดังของหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์อยู่ในชุดกรรมการครับ ในขอบเหรียญครับ อันนี้ซีลพลาสติกเอาไว้นะครับเพราะว่าเวลา ถ้าหากเราไปจับเหรียญหรือใครมาจับเหรียญเนี่ย เหงื่อที่นิ้วมือเนี่ยจะไปติดแล้วก็จะทำให้เนื้อพระเสียก็ซีลพลาสติกเอาไว้เมื่อเวลาเราจับเนี่ย กี่ปีก็มันไม่โดนอากาศแล้วก็ไม่โดนเหงื่อจากมือของเรา พระก็จะสวย ครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับเราจะนำเสนอพระเด่นพระดังให้ท่านได้ รับชมหรือเป็นข้อมูลเพื่อการศึกษา ต่อไปหรือจะเจ้าหามาแขวนขึ้นคอบูชาก็ สามารถเป็นข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับสวัสดีครับ